ผลความสำเร็จของผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลหนองปลาสวายอำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ประจำปี 2568 ตำบลหนองปลาสวายมีพื้นที่อาณาเขตจำนวน 8 หมู่บ้านตำบลหนองปลาสวายห่างจากตัวจังหวัดลำพูนจำนวน 48 กิโลเมตร ห่างจากอำเภอบ้านโฮ่งเป็นระยะทาง 17 กิโลเมตร เดินทางจากถนนหมายเลข 106 ลำพูนลี้มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเลี้ยวเข้าตรงแยกหอนาฬิกาบ้านป่าป่วย และเดินทางตามหมายเลข 3004 บ้านโฮ่งหนองปลาสวายถึงพื้นที่ ตำบลหนองปลาสวายเป็นพื้นที่ราบลุ่มติดแม่น้ำปิง พื้นที่ทางกายภาพเป็นพื้นที่ราบติดภูเขาอาณาเขต ทิศเหนือติดต่อตำบลหนองล่องอำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูนทิศใต้ติดต่อตำบลละแม่สอยอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ทิศตะวันออกติดต่อตำบลสีเตี้ยอำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนทิศตะวันตกติดต่อตำบลสบเตี๊ยะอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ทีมผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลหนองปลาสวาย 1. นายยุรนันท์มริชัย 2. นายพงษ์พัฒน์มณีทอง 3. นายวินัยกองชัย 4. นายอนุวัฒน์กันทยอง 5. นายประเสริฐปัญญาคำ ครูขอและครูขอขยายผลสร้างทีม ผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงระดับตำบลหนองปลาสวาย จำนวนครัวเรือนขยายผลดำเนินการขับเคลื่อนตามโครงการในระดับตำบลมีจำนวน 1,142 ครัวเรือนคิดเป็น100% มีกิจกรรมโครงการที่ขับเคลื่อนจำนวน 15 โครงการ ผลการจัดทำเวทีครูขอขยายผลสร้างทีมนักขับเคลื่อนผู้นำการเปลี่ยนแปลงปัญหาที่พบอันดับที่ 1 คือปัญหายาเสพติด จากกระบวนการวิเคราะห์ด้วยต้นไม้แห่งปัญญาและแผนผังเมลาดาอา ผลสำเร็จของการดำเนินงานเสริมสร้าง และพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงปีงบประมาณ 2568 ด้านการสร้างความมั่นคงโครงการขับเคลื่อนและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน CBTX ชุมชนล้อมรัก ดำเนินการบำบัดรักษาผู้เสพยาเสพติด และฝึกอาชีพ กิจกรรมชุมชนยั่งยืนบ้านหนองเขียดตำบลหนองปลาสวายอำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน โครงการปลูกด้วยรัก ผักปลอดสารพิษตำบลหนองปลาสวาย ทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลหนองปลาสวายร่วมด้วย 7 ภาคีเครือข่ายเด็กนักเรียนครูทหารผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำอช สตรีร่วมกันขับเคลื่อนปลูกผักเพื่อสร้างคลังอาหารให้กับนักเรียน อาหารกลางวันเด็กนักเรียน และคนในชุมชนตำบลหนองปลาสวายณแปลงเกษตร โรงเรียนบ้านหองปลายสางปลายอำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน โดยขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้กรอบแนวคิดการเปลี่ยนแปลง ให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้น ปรับเปลี่ยนดีชีวีมีสุข Change for 5G ด้านการส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย สสปชต และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณะ โดยตำบลหนองปลาสวายมีกิจกรรมที่ให้โอกาสคนในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาพัฒนาชุมชน ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต ตำบลหนองปลาสวายที่มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนสูงสุด เป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดลำพูน โดยมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสูงถึงร้อยละ 83.18 ด้านการแบ่งปันอาหารในชุมชนตำบลหนองปลาสวายมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนแบ่งปันอาหารระหว่างกันของสมาชิกในชุมชน โดยมีคลังอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนและคนในชุมชนตำบลหนองปลาสวาย และศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์กล้าพันธุ์ในอบต.หนองปลาสวายรวมถึงแปลงต้นแบบโคกหนองนาโมเดล อีกจำนวน 3 แปลงที่กระจายภายในตำบลหนองปลาสวายที่มีการแลกเปลี่ยนพืชผักกล้าไม้ เมล็ดพันธุ์ระหว่างกันของคนในชุมชน การสร้างความมั่งคั่ง1โครงการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนตกเกณฑ์ ด้านความมั่นคงที่อยู่อาศัย การเยี่ยมเยียนและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ครัวเรือน2ทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลงและ7ภาคีเครือข่ายเพื่อการพัฒนาการมอบสิ่งของถุงยังชีพ และผ้าอ้อมสำเร็จรูปให้กับผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง และมอบเงินสงเคราะห์ให้กับผู้พิการผู้สูงอายุที่ยากจนยากไร้ในเขตพื้นที่ตำบลหนองปลาสวาย 3.3 โครงการตลาดนัดท้องถิ่นสีเขียวขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลาสวายที่ได้จัดตลาดนัดไตรมาสละ1ครั้งเพื่อเป็นการขยายช่องทางการตลาดให้แก่เกษตรกรประชาชน ผู้ประกอบการโอท็อปในท้องที่ และเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรประชาชน ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปแม่ค้า สตรี การสร้างความยั่งยืนผู้นำการเปลี่ยนแปลงร่วมกับ7ภาคีเครือข่าย เพื่อการพัฒนาได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ จนเป็นวิถีชีวิตมีการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อการพึ่งตนเองอย่างยั่งยืนมีการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม โดยบูรณาการร่วมมือทุกภาคส่วนหนึ่งส่งเสริมการบริหารจัดการขยะมูลฝอย2การมีศูนย์เรียนรู้ชุมชนเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของประชาชน รวมทั้งการใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้ของชุมชน สรุปผลสำเร็จจากการดำเนินโครงการกิจกรรม1สร้างเครือข่าย การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงความพอประมาณความมีเหตุผลการสร้างภูมิคุ้มกัน โดยผู้นำการเปลี่ยนแปลงทั้ง 18 คนสร้างเครือข่ายที่ช่วยสร้างความมั่นคงทางอาหารการปลูกพืชผักสวนครัวการแบ่งปันผลผลิตจากทางอาหารให้กับกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ 2 การมีส่วนร่วมของชุมชนผ่านกิจกรรมการเอามือสามัคคีเช่น การปลูกพืชผักสวนครัวในที่ว่างสร้างอาหารเป็นต้น 3 ส่งเสริมการช่วยเหลือตนเอง ปัจจัยความสำเร็จที่ทำให้ผลการดำเนินงานของผู้นำการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ตำบลหนองปลาสวายใช้หลัก 5 ปอโมเดลปที่ 1 คือประชาชน People การใช้ความต้องการของประชาชน เป็นที่ตั้งปที่ 2 คือประสานงาน Coordinate การประสานงานความร่วมมือในการทำงานทั้ง 7 ภาคีเครือข่ายปที่ 3 คือประโยชน์ Benefit การดำเนินโครงการกิจกรรมในพื้นที่ต้องเกิดประโยชน์กับคนหมู่มากจำนวนมากในภาพรวมปที่ 4 คือการเปลี่ยนแปลงโครงการกิจกรรมเมื่อทำเสร็จ ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงกับคนในชุมชนตำบลให้ดีขึ้น Change for Good ปที่ 5 คือการประชาสัมพันธ์ Information เมื่อโครงการกิจกรรมบรรลุวัตถุประสงค์แล้ว สามารถนำไปเป็นตัวอย่างให้กับชุมชนตำบลอื่น ได้ต้องประชาสัมพันธ์ให้ผู้อื่น รับรู้และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ความภาคภูมิใจจากการขับเคลื่อนโครงการปลูกด้วยรัก ผักปลอดสารพิษตำบลหนองปลาสวาย ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ แปลงเกษตร โรงเรียนบ้านหองปลายสางปลายอำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนพื้นที่ผลิตอาหารผักปลอดสารพิษ ให้เป็นคลังอาหารของนักเรียนชุมชน คนตำบลหนองปลาสวายต่อไป ปัจจัยที่ทำให้เกิดความล้มเหลวของกิจกรรมผู้นำไม่ค่อยเห็นประโยชน์ส่วนรวมผู้นำต้องมีจิตอาสาการเสียสละปัญหาภาวะหนี้สินครัวเรือนคุณภาพชีวิตที่ดีมีผลต่อความล้มเหลว หรือไม่ประสบความสำเร็จสุขภาพที่ดีจะทำให้ประสบความสำเร็จสูง ความยากจนของคนในชุมชนการส่งเสริมอาชีพ ให้มีอาชีพที่มั่นคงมีรายได้มีกิน มีใช้ผู้นำต้องเข้มแข็งการใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์พระราชา ในการขับเคลื่อนผู้นำที่ยั่งยืน และขยายผลสู่เยาวชนในพื้นที่ต่อไป การเรียนรู้การเขียนโครงการควรมาจากความต้องการของประชาชน และผู้นำควรเข้าใจเข้าถึงประชาชนผู้นำต้องมีจิตอาสาเสียสละเพื่อส่วนรวม จึงจะประสบความสำเร็จ ปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะผู้นำควรทำงานเป็นทีมมีการประสานงานมีจิตอาสา เสียสละ